เวลาเราดูรายการต่างๆเรามักจะได้ข้อคิดนะ อย่างเช่นเขาพาไป ถ่ายตามสถานที่ต่างๆที่เป็นชานเมืองหรือชนบทอะ แล้วเราก็เห็นคน ที่นั่นอะเขายิ้มแบบมีความสุข เพราะว่าเขาอยู่ในที่ที่ห่างไกลความเจริญอะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนคนในเมืองนะ แต่เขาก็มีความสุขเพราะว่า เขาพอใจในสิ่งที่เขามีนะเขาก็มีความสุขตามอัตภาพของเขา ก็ คือ เขาก็มีความสุขกับครอบครัวของเขามีความสุขกับเพื่อนของเขามีความสุขกับธรรมชาติของเขาเนาะ แล้วก็ มีเท่าไหร่ กินเท่านั้นใช้เท่านั้นใช้เท่าที่มีกินเท่าที่มี เขาก็มีความสุขไปนะ แต่คนในเมืองเนี่ยถึงแม้จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายแต่เมื่อใดถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เนาะอยากได้มากกว่าเดิมเนี่ยจะเกิดความทุกข์แล้ว และเมื่อเราอยากได้มากกว่าเดิมแล้วเราพยายามที่จะ หามาสนองความอยากได้ของตัวเองนะ มันก็อย่างเช่นถ้าไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ยความทุกข์ก็จะเกิดเลยนะ คือจะเห็นจากแบบว่าบางทีก็เกิดจากแววตาเกิดจากสีหน้าแววตา บาง แต่ละวันในแต่ละวันเนี่ยก็จะ มาคิดเรื่องหนี้สินว่าเฮ้ยจะต้องมารีบทำงานหาเงินไปใช้หนี้สินอะไรเงี้ยมันก็ขาดความเป็น ความสบายตัวไปอะ แต่ถ้าเราไม่มีหนี้สินเนี่ยเราก็จะโล่งตัวนะ ก็คือว่า เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะ เราจะไม่ทุกข์แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเกิดความโลภอยากได้ในสิ่งที่เราไม่มีอะ เราจะทุกข์เลย เมื่อใดที่เราไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วเราเกิดความโลภอยากได้ในสิ่งที่เรายังไม่มีเนี่ยความทุกข์เกิดเลยและถ้าเรายิ่งไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อสนองกิเลสตัณหาตัวเองนะ อันนี้ทุกข์มากขึ้นเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ย แล้วในแต่ละวันก็ต้องพยายามหาเงินไปใช้หนี้ใช้สินนะแทนที่จะแบบว่า ทำงานหาเงินมาแล้วก็เอามากินมาใช้ในสิ่งที่ จำเป็นนะตรงนี้ทำให้ตัวเองมีความสุขตามอัตภาพกับต้องแบบว่าหาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็ต้องไปใช้หนี้ใช้สินหมด และยิ่งแบบไปติดการพนันนะสมมุติถ้าไปติดการพนันขึ้นมาเนี่ย หาเงินได้เท่าไหร่เนี่ย เราเคยมีคนที่เรารู้จักนะคือเขาก็ เหมือนกับว่าเขาก็แบบหาเงินมาเท่าไหร่มันก็ไปใช้หนี้นอกระบบหมดอย่างเงี้ย แทนที่เราก็คิดในใจว่าแทนที่แบบหาเงินเหนื่อยมากเลยนะกับการหาเงิน แทนที่จะได้เอามากินมาใช้ ให้ตัวเองมีความสุขตามอัตภาพ ได้มาเท่าไหร่ก็เอาไปใช้หนี้ใช้สินหมดอย่างเงี้ย เหนื่อยซื้อแบบว่าเหนื่อยทำงานอะ เหนื่อยน้ำพักน้ำแรง ทำงาน แต่เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินหมดอย่างเงี้ย มันก็เรามาคิดดูแล้วมันเหมือนกับว่ามันก็ เหนื่อยเปล่าอะสำหรับเรานะแต่ถ้า เราไม่มีหนี้สินอะเรากินอยู่มีเท่าไหร่กินเท่านั้น มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นใช้จ่ายประหยัดและพยายามอย่ามีหนี้สินอย่างเงี้ย และพยายามอย่าไปอยากได้ในสิ่งที่เราไม่มีอะ หรือไม่ก็ถึงเราไม่มีแต่เราถ้าเราสามารถซื้อได้อย่างเงี้ยแล้วมันจำเป็นนั้นก็ซื้อแต่ถ้าเราไม่มีแล้วเราไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะซื้อได้อ่ะ อันนั้นก็ไม่ควรซื้อควรจะประหยัดนะถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้จำเป็นจริงๆอ่ะเราก็ไม่ควรซื้อแต่ถ้า คือบางอย่างอ่ะมันไม่ได้จำเป็นเลยอ่ะแต่เราก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อบำเรอกิเลสตัวเองถึงเวลาก็ต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินไปจ่ายหนี้จ่ายสินอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเราทำงานแล้วมันก็เหนื่อยเปล่าเนาะอะไรเงี้ย เราก็เปรียบเทียบกับคนในเมืองกับคนชนบทคนที่เขาอยู่ห่างไกลความเจริญ แต่เขาไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เขาก็มีความสุขมากกว่าคนในเมืองที่ถ้าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะถึงแม้จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายอ่ะคือเครื่องอำนวยมีอย่างเช่นมีเครื่องปรับอากาศมีทีวีดูมีตู้เย็นมีอะไรอย่างเงี้ยคนในเมืองมีหมดแต่ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นถ้ายังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แต่คนชานเมืองชนบทอะที่ห่างไกลความเจริญอะที่เราดูตามรายการต่างๆอะ เขาไม่มีเครื่องอำนวยสะดวกความสะดวกแบบในเมืองเลยนะ แต่เขามีความสุขอะเขายิ้มก็หัวเราะ เขากินอยู่แบบเราเห็นเขาแบบเขาทำอาหารเขาก็ทำเองอะมันไม่ได้มีแบบเฮ้ยอาหารที่มันจะสะดวกสบายเหมือนหากินได้เหมือนคนในเมืองเลยนะ อาหารเขาก็ทำเองแล้วก็แบบ คือแบบ ไม่มีไฟฟ้าด้วยนะบางทีอ่ะน้ำก็แบบน้ำประปาก็ไม่มีไม่ได้มีอำนวยความสะดวกแบบเราเลยแต่เขามีความสุขอ่ะ เพราะใจไงใจเขามีความสุขใจเขาพอใจในสิ่งที่เขามีแต่คนในเมืองอ่ะถ้า ต่อให้มีบ้านอยู่เป็นคฤหาสน์อย่างเงี้ยถ้ายังอยากได้มากกว่านั้นอ่ะก็ไม่มีความสุขนะถึงแม้ว่าจะเป็นเศรษฐีอยู่คฤหาสน์แต่ถ้ายังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ยังไม่พอใจในทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่ณตอนเนี้ยมันก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันทีคนเราอ่ะถ้าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่มันก็จะสุขแต่ถ้าเมื่อใดนะถึงแม้จะเป็นเศรษฐีนะ คุณถ้าเมื่อใดที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อยากได้มากกว่าสังเกตดีจิตตัวเองอ่ะจะทุกข์ขึ้นมาเลย แล้วยิ่งถ้าไปกู้หนี้ยืมสินมานะโอ้โห คือทุกเดือนก็ต้องมานั่งเครียดด้วยนะว่าจะต้องเฮ้ยเอาจากตรงไหนไปจ่ายหนี้อย่างเงี้ยแทนที่แบบทำงานมาแล้วจะได้เอาเงินเดือนอะเงินที่เราได้จากค่าจ้างแรงงานเราอะมากินมาใช้ในสิ่งที่แบบเฮ้ย คือแค่กินอาหารอร่อยหรือว่าใช้จ่ายอะไรที่มัน จำเป็นอะเราก็ทำให้เรามีความสุขตามอัตภาพได้แล้วนะโดยที่เราไม่ต้องไปโลภอยากได้ในสิ่งที่มันเกินเอื้อมอะบางทีมันก็เกินแรงของเรานะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะถึงจะมีความสุข